มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้เป็นวันที่หกของเดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศอยู่ที่ยี่สิบหกองศาเซลเซียสนะ วันนี้จะพาท่านมาศึกษา ในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่เก้าวันนี้เรามาศึกษาในประเด็น ที่เราเรียกว่ามาร อะไรคือว่ามารนะ แล้วก็จะหลบมารได้อย่างไร มารคืออะไร แล้วเราทำไมถึงต้อง ไปเจอกับมารนะ ในเรื่องของมารนะมีเยอะมากนะแต่วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในประเด็น ที่หลบภัยของมาร เมื่อวานได้กล่าวไปถึงการเข้าปฐมฌานนะ ปฐมฌานคือฌานที่หนึ่งนะ เมื่อเราเจริญอานาปานสติแล้วก็เจริญ อานาปอานาปานสติเป็นอย่างดีสงัดจากกามสงัดจาก อกุศลธรรม ทั้งห้าหรือที่เรียกว่านิวรณ์ห้านะเข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ พระองค์ทรงตรัสว่าเพียงแค่ปฐมฌานนี้ก็สามารถ เป็นที่หลบภัยจากมารได้ ในเรื่องนี้พระองค์ได้ทรงตรัส เล่าปรารภถึงการทะเลาะ ระหว่างกันหรือทำสงคราม สงครามระหว่างเทวดากับอสูร เทวดากับอสูรอสูรนี่เป็นเทวดาชั้นต่ำสุด นะเทวดาชั้นสูงขึ้นมาขึ้นอีกหน่อยก็อยู่ในกามคุณก็เช่น เทวดาชั้นดาวดึงส์ชั้นชั้นที่ท้าวสักกะอยู่ มีเรื่องเล่านี่แหละท้าวสักกะนี้ นะ ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นนี้เพราะได้สร้าง ทานสร้าง นะกุศล ที่เป็นความดีเช่นสร้างถนนบ้างบริจาคทานบ้างสร้างสระน้ำบ้าง ไปจนถึง สร้างสถานที่พัก อย่างนี้เป็นต้นนะก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นนี้นะ ก็เล่าเรื่องย้อนไป เทวดาชั้นดาวดึงส์ที่เรียกว่าท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดาเนี่ย มีเทวดาตนหนึ่งชื่อว่าท้าว สามประชาบดี ประชาบดีแปลว่าผู้มี บริวารเป็น เทวดาที่เป็นภรรยาเนี่ยไปเกิดอยู่บนนี้ นะ ท้าวสักกะสมัยเป็นมนุษย์มี พระชายาหรือมีภรรยาอยู่สามคนนะ คนหนึ่งชื่อสุ สุ สุธรรมาสุนันทา แล้วก็ อีกคนหนึ่งชื่อ จำชื่อไม่ได้นะคนนั้นชื่อว่า นางทั้งสามคนนั้นน่ะ ทำ ประพฤติปฏิบัติไม่เหมือนกัน สุธรรมานี่ สร้างสถานที่คือที่ที่แสดงธรรมนะ สุนันทานี่สร้างสวนดอกไม้ ส่วนสุชาดาชื่อสุชาดา สุชาดานี้ไม่ทำอะไรมัวแต่แต่งตัว เรียกหมกมุ่นอยู่กับความสวยความงามนะ ตายไปปรากฏว่าสุธรรมาสุนันทา พร้อมกับท้าวสักกะก็ไปเกิดบนสวรรค์ ส่วนสุชาดาไปเกิดเป็นเป็นนกขยางนะ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ท้าวสักกะก็คิดว่าจะทำยังไงจะให้ นางมาเกิด เป็นเทวดาชั้นนี้ก็จึง ปลอมตัวไปเป็นเทวดาแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันเป็นอดีตสามีของเธอ อยากพาเธอขึ้นบนสวรรค์แต่ขอให้ เธอนั้นปฏิบัติสมาทานศีล นะนางนกขยางก็ทราบชัดก็เลยตั้งใจสมาทานศีลตามท้าวสักกะ บอกไม่ให้กินปลาเป็นให้กินแต่ปลาตายนะ มันจะมีที่ไหนปลามันจะตายนะ นางก็รอ ไม่ได้กินปลาตายในที่สุดก็ตายนะตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่ ชั้นต่ำตรงนี้เป็นลูกสาวของอสูร ของท้าวเวสปจิติ ท้าวเวสปจิติมีลูกสาวนะคนนี้ไปไปผุดไปเกิดนะ เสร็จแล้ว ท้าวสักกะเอ๊ะประชาบดี ตายแล้วไปเกิดไหนก็ตรวจดูปรากฏว่ามาเกิดเป็นลูกสาวอสูรนะ เทวดาท้าวสักกะก็พอถึงเวลาเขาเรียกคู่ก็โดยการเสี่ยงทาย ว่า ลูกสาวจะมีคู่ อสูรก็ ให้อสูรหนุ่มมา เข้าแถวเพื่อจะให้ลูกสาวนั้นเสี่ยงพวงมาลัยเสี่ยงคู่อย่างเงี้ย ท้าวสักกะก็แปลงตัวมาเป็นอสูรแก่ แล้วก็แสดงตนให้ ประชาบดีซึ่งมาเกิดเป็นลูกสาวอสูรรู้ว่าตัวเองเป็นท้าวสักกะ จะพานางไปเกิดพานางไปอยู่บน สวรรค์ชั้นดาวดึงส์อย่างเงี้ย นางก็ให้พวงมาลัยกับอสูรแก่ เสร็จแล้วพอได้แล้วท้าวสักกะก็ เอานางขึ้นรถนะ แล้วก็เกี่ยมหอกขึ้นไปบนชั้นดาวดึงส์ พวกอสูรทั้งหลายเห็นก็เกิดโกรธเคืองท้าวสักกะนะก็วิ่งตามกัน ก็จะ แย่งชิงนางนะแต่ว่าท้าวสักกะก็ ไปสู่พรหมวิมานของตนได้รวดเร็ว พวกอสูรพอไปถึงประตูแห่งเทวดา จากนั้นก็เข้าไปไม่ได้นะในที่สุดก็กลับพ่ายแพ้มา ในเรื่องนี้เองที่พระองค์ทรงตรัสว่าเทวดากับอสูรทะเลาะกันนะ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่านี่แหละเทวดา เมื่อมีเกิดการพ่ายแพ้ก็กลับเข้าสู่วิมานของตน ศัตรูก็เข้าไปไม่ได้ นะ ในเรื่องนี้พระองค์ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น สมัยใดภิกษุสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุข อันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ภิกษุทั้งหลายในสมัยนั้น ภิกษุย่อมคิดอย่างนี้ว่า ในการนี้เรามีตนอันถึงแล้ว ซึ่งที่ต้านทานสำหรับสัตว์ผู้กลัวอยู่ มารจะไม่ทำอะไรได้ ภิกษุทั้งหลายแม้มารผู้มีบาป ก็คิดอย่างนี้ว่า ในการนี้ภิกษุนี้ อันตนถึงแล้วซึ่งที่ต้านทานสำหรับสัตว์ผู้กลัวแล้ว เราจะทำอะไรไม่ได้ นะ อันนี้พระองค์ทรงตรัสไว้ตั้งแต่ปฐมทานปฐม ปฐมฌานฌานที่หนึ่งที่สองที่สามไปจนถึงฌานที่สี่ ก็สามารถหลบมารนะ ท่านท่านทั้งหลาย อยากหลบมารก็พยายามเข้าฌานเข้าฌานอยู่เรื่อยๆมารก็จะทำอะไรไม่ได้นะ อันในเรื่องอย่างนี้นะเราอาจจะไม่ค่อยได้ฟังหรือฟังไม่มากนะ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของฌาน ก็คือการฝึกอารมณ์ให้อยู่กับ อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอย่างมั่นคงแล้วก็ มีจิตตั้งมั่นอยู่กับลมนั้นอย่างเช่นพระองค์ทรงสอนว่า อานาปานสติเมื่อภิกษุมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกแล้ว หายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำกายสังขารให้ลำงับ หายใจเข้าหายใจออกนะถ้าถึงกายสังขารระงับแล้ว เราก็สงัดจากกามคุณทั้งห้าได้ ปฐมฌานก็จะเกิด เกิดปิติสุขนะเกิดปิเกิดวิตกวิจารปิติสุขอันเกิดจาก ที่วิเวกสงัดนะแล้วแลอยู่ อันเนี้ยเรียกว่าปฐมฌานเพราะมันเกิดแล้วก็เกิดความปิติสาบซ่าน ทางกายนี้เย็นชุ่มเหมือนเอา <coughs> น้ำมาพรมไว้ทั้งตัว อันเนี้ยก็เรียกว่าถูกต้อง ถูกต้องด้วยฌานถูกต้องด้วยธรรมนะ อันนั้นญาติโยมทั้งหลาย อันนี้แหละเป็นที่หลบภัยหลบมาร มารคืออะไรพระองค์ได้ทรงตรัสไว้กับราธะว่ามารคือผู้ให้เกิด มารคือผู้ ให้แก่ให้เจ็บให้ตายหรือมารคือผู้ฆ่า นะมารเนี่ยจะฆ่าก็ฆ่าสำหรับผู้ที่มีการเกิด ผู้ที่ไม่มีการเกิดมารฆ่าไม่ได้เข้าไม่ถึงเห็นไหมฮะ ฉะนั้นอาณาจักรของมารคืออะไรพุทธเจ้าว่าความโลภความโกรธความหลงเป็นอาณาจักรของมาร มารได้วางเครื่องกับดักไว้ที่ใดก็ตามมีความโลภมีความรักมีความอิจฉามีความริษยา มารก็เป็นที่อยู่ของมารนั่นแหละ มารก็เตรียมตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะ นอกจากนั้นพระองค์ยังทรงตรัสมารเป็นเหมือนบ่วง ที่นายพรานดักไว้ เมื่อสัตว์หรือนกหรือไก่ไปติดแล้ว ก็ยากที่จะดิ้นออกนะ แล้วก็ถูกนายพรานนั้นจับไปต้มแกงกินตามใจปรารถนา มันก็เหมือนกันมันคือผู้มีบาปมันคือผู้ฆ่า เมื่อสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่ต้านทานของจิตใจแล้ว พอความตายมาถึงก็ดิ้นรนกลัวตาย พอกลัวตายก็ได้สู่อาณาจักรของมารอย่างเงี้ย ทีนี้มารก็ เมื่อ สัตว์กลัวตายก็ต้องกลับไปเกิดอีกเป็นนรกบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้างหรือเป็นมนุษย์บ้าง ไปจนถึงเทวดาเป็นต้นเทวดาก็ยังไม่พ้นบ่วงมารเห็นไหม เพราะว่ามารแปลว่าผู้มีฉันทะราคะนันทิตัณหาอุปทาน ผู้ที่มีฉันทะราคะนันทิตัณหาอุปทานนี้พระองค์ทรงเรียกว่าสัตว์ แม้แต่พระองค์เองก็ทรงเรียกพระองค์ว่าสัตว์แต่พระองค์ทรงตรัสตัวเองว่าเป็นผู้เลิศกว่าสัตว์ทั้งหลาย นะได้เห็นความจริงได้เข้าใจแล้วก็หาที่หลบภัยของมาร นั้นที่หลบภัยของมารไม่ใช่ตึกนะไม่ใช่ กลางทะเลไม่ใช่ บนอากาศ นะหรือไม่ใช่ในถ้ำในภูเขา นะ ที่หลบภัยของมารคือการเข้าฌานได้นั่นแหละเป็นที่หลบภัย ญาติโยมจะหลบมารไปอยู่ที่ไหนก็ ไม่ใช่ได้ง่ายเลยเพราะว่ามารมันอยู่กับ ความรักความพอใจความ ติดอกติดใจในเรื่องของความสุข ที่เกิดจากกามคุณทั้งห้า มีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อันนี้แหละพระองค์ทรงตรัสว่าผู้ใดก็ตามยินดีแล้วพอใจแล้วเพลิดเพลินแล้วในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ในโผฏฐัพพะคือการสัมผัสถูกต้อง อันนี้แหละเรากำลังติดบ่วงของมาร ออกไม่ได้นะ อันนี้เมื่อติดบ่วงของมารแล้วมารก็จะลากไปทางไหนก็ไปได้อย่างเงี้ย นั้นญาติโยมหลายต้องเข้าใจมารมารคือ ความรักความผูกพันความยึดนี่เองนะ แต่เมื่อเรา ละเสร็จแล้วซึ่งความรักปล่อยเสร็จแล้วซึ่งความรักความชัง นะมารก็ไปไม่ถึงนะ มารก็ตามไม่ถึงบ่วงของมารก็มัดไม่ได้นะ อันนี้คือเป็นช่องทางที่ อาตมาว่าไม่มีใครสอนบนโลกนี้มากเท่าไหร่นักที่จะสอนให้ออกจากมารนอกจากศาสนาพุทธ พุทธศาสนาพุทธเจ้าสอนให้ออกจากบ่วงอันนี้ แล้วบ่วงแห่งความรักความ พอใจความติดอกติดใจในในเรื่องของ กามะกาโมกามะกาโมกามแปลว่าความใคร่ความรักความ ปรารถนาเนี่ยมันเป็นกาม มันยากที่จะออกทุกคนปรารถนาค้าขายก็ปรารถนา มีบุตรมีภรรยาก็ปรารถนาไปจนถึง การประพฤติปฏิบัติธรรมก็มีความปรารถนานะปรารถนาได้ฌานหนึ่งสองสามอะไรเนี่ย แต่ว่าพระองค์ทรงตรัสว่าปรารถนาที่ดีคือถ้าได้ฌานเนี่ยเป็นปรารถนาที่หลุดพ้น แต่ปรารถนาได้ทรัพย์ได้บุตรได้ภรรยาได้ชื่อเสียงกิตติยศยังไม่หลุดพ้นจากมารนะ หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจมารคือผู้มีบาป ผู้ฆ่าผู้ทำให้ตาย สัตว์โลกนี้มารนี่แหละเป็นผู้มีเสนามาก มีบริวารมากบริวารที่ยิ่งใหญ่เลยนะ นั่นเราจะออกจากมารได้ก็ ต้องหมั่นเข้าฌานนะ การเจริญอานาปานสตินี่แหละทำให้มากทำให้บ่อย จนสามารถจิตตั้งนิ่งอยู่ในปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุข ทำห้าข้อนี้มันจะเกิดขึ้น เมื่อเราได้ทำห้าข้ออันเกิดขึ้นแล้วอันนี้แหละเป็นที่หลบมาร แต่จำไว้ว่าปฐมฌานมันเข้าได้และมันก็เสื่อมได้ แล้วบางทีก็ไม่กลับมาเป็นอย่างที่เราเคยได้อีกอย่างเงี้ย <coughs> งั้นก็ทำต่อๆไปทำเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราก็จะมีที่ต้านทานมีที่หลบมาร งั้นหลายคนบอกโอ้เดี๋ยวเราสร้างบุญเยอะๆมารก็ตามไม่ถึงอย่างเงี้ย ก็บุญก็เป็นที่มาแห่งความรักความยึดอยู่ดี แต่ว่าเป็นความยึดในฝ่ายที่ดี นะ ถ้าหากเราไม่ไม่มีความยึดในฝ่ายที่ดีก็จะไปยึดในฝ่ายที่ชั่วใช่ไหมฮะ <coughs> พระองค์ทรงสอนอ่ะยึดฝ่ายดีก็ยังดีอย่างน้อยได้มนุษย์ได้เทวดา ได้ที่สูงสุดพระองค์ทรงตรัสว่าได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วฟังธรรมแล้วเข้าใจด้วยรู้เรื่องด้วยโอ้อันนี้ประเสริฐเลย โยมสังเกตดูการฟังธรรมไม่ใช่มันจะเข้าใจทุกเรื่องทุกตอนทุกเวลา เป็นบางช่วงบางจังหวะ ที่เข้าใจเพราะธรรมะของพุทธเจ้า มีมากมีเยอะ ทั้งละเอียดทั้งปานกลางทั้งลุ่มลึก จึงมีบทสวดที่เราสวดเนี่ยธรรมะของพุทธเจ้าเนี่ย ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดใช่ไหม ที่ไพเราะก็เพราะว่าทำให้เราเข้าใจ เข้าใจใครเข้าใจตัวเรา เข้าใจตัวเราคืออะไรตัวเราก็คือธาตุอันหนึ่งนั่นเอง มีดินน้ำไฟลม อากาศธาตุวิญญาณธาตุเข้าใจทั้งหกธาตุนี่แหละก็คือเข้าใจตัวเรา ไปจนถึงเข้าใจตาหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจเขาทำหน้าที่ของเขา นะทำยังไงที่เราจะออกจาก สิ่งเหล่านี้ได้พระเจ้าก็ทรงวางวิธีให้เราหมดแล้ว ก็หัดปล่อยวางทิ้งอารมณ์ให้เร็วอย่าไปแช่ เมื่อตาเห็นรูปก็อย่าไปปล่อยให้อารมณ์พอใจหรือไม่พอใจ เข้ามา เข้ามาเป็นตัวกำกับ แต่ว่าให้มีอุเบกขามีอยู่ ถ้าทำได้อย่างนี้อันนี้แหละปฐมฌานก็จะเกิดได้ง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าเราไม่สั่งสมอย่างนี้มัวเพลิดเพลินอยู่ความพอใจความเกลียดชัง มันก็จะเข้าปฐมฌานไม่ได้อย่างเงี้ย แต่โยมฝึกเรื่อยๆจะฝึกอานาปานสติเสมอเสมอแล้วก็หัดฟังธรรม เพราะการฟังธรรมมันเป็น มันเป็นเหมือนการเราสั่งสมอาวุธไว้สำหรับ ทิ่มแทงกิเลสนะ เหมือนโยมสั่งสมเงินทองเอาไว้ ค้าขายแต่ว่าสั่งสมอย่างนั้นมันเป็นความโลภเนี่ย ความตนีหวงกันที่มันตามมาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราสั่งสมปัญญาวุธคืออาวุธคือปัญญาเนี่ยไปทิ่มแทงกิเลส เมื่อจิตจะน้อมคิดไปในเรื่อง บาปเรื่องอกุศลก็ เอาไปทิ่มแทงไม่ให้มันเกิดอย่างเงี้ย เหมือนเชื้อเห็ดหรือต้นไม้กำลังจะงอกขึ้นมาก็ถูกทำลายถูกทิ่มแทงต้นไม้ก็งอกไม่ได้เห็ดก็งอกไม่ได้อย่างเงี้ย อันนี้แหละเป็นธรรมที่มันปรับกันอย่างเช่นพระองค์ทรงสอนว่าละความโลภด้วยการ เห็นโทษของความโลภ โลภโดยที่ไม่ถูกต้องก็ยิ่งเห็นโทษชัดเลย โทษของความโลภคือมันเกิดการตนีหวงกัน การตนีหวงกันมันจะตามมาซึ่งการทะเลาะวิวาททิ่มแทงกันด้วยหอกคือปากว่ามึงมึงมึงจะตามมา แล้วบาปอกุศลกรรมทั้งหลายก็ตามมาเป็นชุดเลย หลายเรื่อง ที่เขาตนีหวงกั้นกันโดยโยมยกตัวอย่างการเมือง เขาทะเลาะกันตนีหวงกันเก้าอี้นะตนีหวงกันอะไรต่างๆนั่นแหละมันก็แต่ว่าเมื่อไรก็ตามถ้าแบ่งปันกันตามหลัก ตามเกณฑ์เอาถึงเวลาก็เอาคุณก็ขึ้นไปถึงเวลาลงคุณก็ลง รักษากฎระเบียบมันไม่ทะเลาะกัน โยมสังเกตดูการเลือก ผู้นำในท้องถิ่นเนี่ยบางบ้านหมู่บ้านเนี่ยเขาไม่ทะเลาะกันเลย อ้าวถึงเวลาของคุณคุณไปทำหน้าที่ครบสี่ปีคุณลงเอ้าเอาคนนี้ขึ้นบางคนนั้นขึ้นบางเนี่ยผัดกัน บริหารอย่างเงี้ยถ้าอย่างนี้บ้านนั้นก็เจริญ แต่ถ้ามาทะเลาะกัน พอจะเลือกตั้งก็เอาสิ่งไม่ดีมาใส่กัน ทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปากอย่างนี้ไปข้างหน้าไม่ได้ ในหลักธรรมของพุทธศาสนาเนี่ยทรงสอนให้เรามีเมตตาต่อกันให้เกียรติกันอย่างเงี้ย แต่เมื่อไรก็ตามเราเจริญอานาปานสติสอนให้มีสติ อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกบ่อยๆเราก็รักก็ไม่มีชังก็ไม่มี เมื่อรักไม่มีชังก็ไม่มีอันนี้ทำเรื่อยๆบ่อยๆจะเป็นที่หลบ หลบมาร มารคือกิเลสนะ ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจมารคือกิเลสมารคือความรักความชังความโลภความโกรธความหลง มารคือผู้บ่วงเป็นบ่วงผู้ติดแล้วคล้องแล้วมัดแล้ว ชอบใจแล้วในสิ่งเหล่านั้นอะไรก็เยอะแยะหมดอะชอบที่ตาที่หูจมูกลิ้นกายไปจนถึงความรู้สึกนึกคิด พวกนี้เป็นบ่วงของมาร แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราวางจิตอยู่กับอานาปานสติอยู่เสมอ เห็นสักว่าเห็นได้กินได้ยินสักว่าได้ยินได้กินสักว่าได้กิน ได้ลิ้มรสสักว่าลิ้มรสได้สัมผัสสักว่าสัมผัสได้ธรรมอารมณ์ก็สักว่าธรรมอารมณ์ ถ้าทำได้อย่างนี้มารเข้าไม่ถึงนะ ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจคำว่ามารมารนะ ตัวมารที่แท้ก็คือความรักความชังนั่นเอง เป็นมาร เมื่อเราเจริญอานาปานสติเสร็จแล้วมารก็จะไปไม่ถึง นะให้ญาติโยมทั้งหลายฝึกเอาอยากพ้นบ่วงแห่งมารเป็นอย่างนี้นะ เมื่อไหร่ก็ตามเราไม่มีรักเราก็ไม่ไปแสวงหาความรัก เมื่อไหร่ก็ตามเราไม่มีเกียรติเราก็ไม่แสวงหาความเกลียดจะไปรักไปเกลียดใครเพื่ออะไร นั่นเป็นบ่วงของมารอย่างเงี้ย มารคือเทพบุตรมารคือเทพธิดามารคือบุตร มารคือธิดาอะไรมันไม่เกิดกับเราได้หรอกนะ หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมดห้าท่านด้วยกัน เรารู้จักมารแล้ว มารคือใครมารตัวจริงมารคือผู้ทำให้เกิดมารคือผู้ ให้ตายนะ อย่าลืมนะว่ากายนี้เป็นกรรมเก่า เมื่อจะทำกรรมใหม่ก็ทำด้วยตาหูจมูกลิ้นกายนี้ ทีนี้เราจะบอกโอ้ยเรามีเพราะกรรมเก่าเป็นคนทำให้เราเป็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะยังเป็นมิจฉาทิฏฐิถามว่ากรรมเก่ามีไหมมีอยู่แต่มันไม่ถูกครบทั้งหมดมันต้องบวกกับกรรมใหม่ด้วยกรรมใหม่กับกรรมเก่า ผสมกันก็จึงเกิดเป็นผัสสะเป็นผัสสะแล้วก็ทำให้เราได้กรรม ถ้าเป็นกรรมดีก็ได้กรรมดีทำกรรมไม่ดีก็ได้กรรมชั่วอย่างเงี้ย กายเนี้ยเมื่อก่อนจะแตกสลายโยม พระพุทธเจ้าทรงอธิบายกายนี้พอจะแตกสลายปุ๊บจิตเนี่ย ไปเกาะฝังอะไร จิตมโนวิญญาณไปเกาะฝังอะไร กายนี้แตกสลายทันทีจิตก็ไปเกาะฝังอันนั้นอันนั้นแหละคือที่เกิด ของกาย เนี่ยที่พระเจ้านี่คือกายนี้ไปเกิดแล้วก็เราได้มาเนี่ยเป็นหญิงเป็นชายเรียกว่ากรรมเก่า เห็นไหม พอได้กรรมเก่าแล้วนี่จะถ้าจะทำกรรมใหม่ก็ทำด้วยตาหูจมูกลิ้นกายตาไปกระทบรูปเห็นไหมเกิดพอใจ อยากได้เห็นไหมเนี่ยเป็นกรรมใหม่ขึ้นมาแล้ว แล้วก็เป็นบ่วงของมารละนะมารมันอยู่ตรงชอบใจนี่เองอย่างเงี้ย อันนี้ขอให้โยมทั้งหลายเข้าใจกรรมใหม่เป็นอย่างนี้กรรมเก่าเป็นอย่างนี้นะ พระเจ้าว่ากายนี้เป็นกรรมเก่าการจะกระทำกรรมใหม่ทำจาก ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เกิดจากผัสสะนี้เอง แต่ถ้าเราสร้างกรรมใหม่เป็นการที่ดี อย่างเช่นพระเจ้าสอนให้เจริญเมตตาสอนให้สมาทานศีล สอนให้เจริญสมถภาวนาสอนให้ฝึกเข้าฌานอันนี้เป็นกรรมใหม่ฝ่ายดี ถ้าเราจะพ้นจากบ่วงแห่งมาร ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่ได้ติดตาม ขอให้ท่านทั้งหลาย ศึกษาและฝึกไป ในช่วงชีวิตที่เรายังมีอยู่นี่แหละ นะห้าปีสิบปีสามสิบสี่สิบหกสิบปีอะไรก็ว่าไปฝึกไปเรื่อยฝึก ขัดเกลากิเลสเนี่ยเมื่อจิตจะน้อมนึกไปในเรื่องไม่ดีรีบทิ้งทิ้งให้เร็วๆแล้วก็ยังมาอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกได้โยมทำอย่างนี้บ่อยๆเดี๋ยวปฐมฌานก็เกิดเองเนี่ย มารก็จะตามไม่ถึงมาไม่เห็นเอง ขอโมทนาก็เจริญพร